Beautiful day, sunshine come again. เธอสวยมาก สีเธอ ดอกขาวทั้งต้นค่ะ ดอกขาวทั้งต้นแล้วมีกลิ่นหอมด้วย ดอกขาวทั้งต้นเลย หอมด้วย แล้วก็มีดอกม่วงๆอยู่ข้างๆ ตามป่ากำลังดอกไม้กำลังสวยเลยค่ะ หอม มีกลิ่นหอมๆนะคะ ขาวทั้งต้นเลย